อีกสคริปต์มันจะเป็นอะไรไป วันนี้เราก็อยู่ใน Call of Duty อีกเช่นเคย สองคลิปติดไปเลยแล้วกัน นี้ค่อนข้างที่จะสวยด้วย เข้ากับบรรยากาศแบบคริสต์มาส ตายสักทีเถอะเออ โอ้โหหนึ่งตัวหนึ่งแม็ก ช่องเรานะฮะหนึ่งตัวหนึ่งแม็ก เฮ้ย ตาย เห็นอะไรแดงๆระแวงไปหมดแล้วตอนนี้ เฮ้ยว้าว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  เฮ้ย เอาดิ นี่โดน เอาจรวดไปกิน นี่ไง อุ๊ย กำลังไป กำลังไป อุ๊ย ข้างหลังมี หมาลูกพ่อไป อุ๊ย อุ๊ย เอ้ย หมา โอ้โห หมาเจ๋งเกิน ขอบใจมาก เอ้ย เอ็งยิงอะไรเนี่ย ตกใจหมดเลย เฮ้ย ตาย เอาจรวดพี่ไปกิน เนี่ย สองตัวเลย นี่ยิงเป้าเลย นี่ไง ไปเถอะ ไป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  นี่ไง นายอร่อยเรา อุ้ยโดนโดนโดน ระเบิดเอาเรื่องว่ะ นี่นี่ โดน เอาจรวดไปกิน อุ้ยโดนด้วยนะจรวด นี่ไง เฮ้ย นี่ เฮ้ย นี่ไง หลอยเลยหลอยเลยหลอยเลย เฮ้ยนิวเคลียร์ เอาล่ะครับ เร็วๆรีบเปิดเร็วๆ กดปลื้บ ฮ่า <laughs> รอความตายได้เลยไอ้น้อง พี่มีของแถมให้ด้วยนะ เอาไปกิน เฮ้ยไม่คุ้ม <laughs> เลยลืมมันไม่คุ้มโอ้โห ฮ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูเหรียญนั่นดิเฮ้ย อุ้ยแถมไปอีกลูกหนึ่งไป <laughs> โดนไหมวะ นี่ไงวิ่งไปไหน เปิดแมปเปิดแมป เฮ้ย ตกใจตกใจ ตกใจแล้วปืนมันลั่น อุ้ย เฮ้ย ลูกหมาไป ช่วยกูด้วย เออ ไปเอาจรวดไปกิน ไปแล้ว โดนเว้ย เฮ้ย โดน โอ้ เฮ้ย เจอตัวจะยิง เรียบร้อย เอาจรวดไปกิน ไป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  เอาล่ะ ลูกโม่เต็มพิกัดตอนนี้ ตกใจ <laughs> ตกใจเพื่อนเนอะ เอามา มายึดจุดด้วยกันนะ เห็นนะ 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 อืม อุ้ย กระสุนหมด อุ้ย โอ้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  อุ้ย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  นายจะวิ่งมาอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อน ไปไปไป ไปปูพรม กระสุนหมดโว้ยกระสุนหมดโว้ยใจเย็นๆดิ อืม อุ้ยสองร้อยนัดแล้วนี่หว่าไม่หมดนี่หว่า มา โอ้โหเมื่อกี้ลูกโม่แบบเต็มอิ่มเลยอะ เฮ้ย โดน มาไป จรวดไป อุ้ยหมาเก็บสามเหรอโคตรสุด เจอ เก็บกระสุนกัน เฮ้ยทำไมแต้มเรามันตามเยอะอะไรขนาดนี้นะ โดน ผมจะเกาะกลุ่มกับเพื่อนนะ ถ้างั้นไม่จบสักทีนะ ตามเพื่อนตามเพื่อน นี่ไง อะไรอะ แพ้ โอ้ my god ยิงเยอะขนาดนี้ยังแพ้อีกเหรอ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของฝั่งตรงข้าม ไม่ดูเลย แพ้แล้วไม่ดู แพ้ไม่ดูชนะดู ก็โอเคนะฮะท่านผู้ชม สำหรับ Call of Duty นะฮะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องเราด้วยนะครับ คลิปหน้าจะไปเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม